สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วที่ฟาร์มถนอมสุขนะคะ วันนี้ ต้มกระดูกหมูรอไว้แล้ว แม่ครัวบอกให้รีบมาตัดหน่อไม้เดี๋ยวกระดูกหมูเปื่อยเกินเอาหน่อนี้เลยไหมคะ
เอาเลยค่ะ
อันนี้ใหญ่ไหมไหมคะนี่ไม่
โอ้
นี่ไม่ได้แล้วไหม
บ้องนี้กำลังดีเลย
เนี่ยนะ
น่าจะกินได้ทั้งหมู่บ้าน
อันนี้ดีกว่านี้ ก็ เขาไม่มั่นใจว่าเขาต้องขุดหรือเขาต้องงับหรือเขาต้องเฉือนแต่ว่าเราก็ขุดไม่ไหวเราเอาเลื่อยเลย เอาอันนี้ละกัน แต่ให้ติด
มาลุ้นกันว่ามันจะทำได้ไหมคะ เอาบ้องเล็กๆไหม
เริ่มมองเลยข้างเหนือ อุ้ยมันเหนียวนี่คะ
เออมันใหญ่นะเอามีดอิโต้ไหมอะ
อันนี้นะ
มีดโต้อะมีดโต้
ไม่ง่ายอย่างที่คิด
ไม่เอามือเอา มีดโต้ไหม ใส่ถุงมือมาแล้วนะมันมีคล้ายๆนะ เอาเงยหน้าหน่อยอ้าว
โอ้ย มันไม่ง่ายเลย
เออ
อย่า ไม่ไหว มันหนึบหนักเกินไป
ลองเขย่าดิขย่มให้มันหักดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์
เอาขาขา
เปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวไปเอาไฟฟ้ามา
กลายเป็นรีวิวขายเครื่องมือไปแล้ว สั่งซื้อได้นะคะมากีตาร์ โอ้โห
โอ้โหว่องไว
ง่ายดังปอกกล้วย ไม่เอามาตั้งแต่แรกวะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
อ่ะ เก็บไปเลยแล้วเมื่อยมือนะ เลื่อยมือ
เอา
อ่าเดี๋ยวชูขึ้นมาด้วยนะชูขึ้นมาด้วย ตัดแล้วชูขึ้นมา
โอ้โย
ชูขึ้นมานี่ชู
โอ้ย
เอาเว้ยเออใหญ่บิ๊กบึ้ม
ใหญ่บิ๊กบึ้ม
โอเค คัด